กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena ฟรีไก่เหมือนเดิม ไม่ใช่แล้วจะบ้าเหรอ คือจะบอกว่าวันนี้แต่งตัวเป็นไก่รอเลยนะครับ นี่ดูชุดซะก่อนเป็นไงสกามกางเกงขาสั้น เห็นแล้วนี่นึกถึงความไก่ชัดเจน แต่เป็นไก่สมัยก่อนนะครับ จะชุดนี้เลย ส่วนสมัยปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นกางเกงขายาวแล้วใช่ไหม ก็วันนี้นะครับเราจะไปลุยกันในหัวข้อ แต่งตัวไก่แต่ใส่ปืนเทพ อ่า อันนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะฮะที่เล่นหัวข้อนี้ ครั้งแรกก็คือคลิปนี้ ครั้งที่สองคลิปนี้ ครั้งที่สามคลิปนี้ ส่วนครั้งที่สี่มาดูกันว่าจะใช้ปืนอะไรนะครับ
Okay.
ปืนที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือเจ้า M โฟร์ กระบอกนี้นั่นเองนะครับ โดย skin ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็น Golden M โฟร์ นะ เป็น skin ที่ผมไม่เคยเอามาใช้เลยนะครับ เนื่องจากว่าค่าสถานะมันก่ำมาก มันบวกแม่นยำหนึ่งเองอะ skin นี้ถ้าจำไม่ผิดมันได้มาจากการขึ้น rank ใช่ไหม ตอนนั้น rank up แล้วมันแจก skin มานะครับ ก็เป็น skin ของสายฟรีที่วันนี้เล่นเป็นครั้งแรกนะฮะ โดยก่อนอื่นเราจะมาแต่งปืนสายหมกกันก่อนนะครับ เราจะใช้ความสามารถข้างในเนี่ยเป็น M โฟร์ มังกรไฟปืนเลเวลเจ็ดนะครับ ก็คือบวก damage สอง ลั่นหนึ่ง ลบ reload แล้วก็สามารถยิง ice wall ได้แรงขึ้นอีกด้วย ส่วน skin ด้านนอกเนี่ยก็เป็น M โฟร์ สีทองนะครับ นี่นะ พอแต่งเสร็จแล้วลองเอาตัวไก่มาถือดู นี่ โอ้โห ได้ความรู้สึกว่าโคตรไก่ ไก่จัดประหยัดจริงนะครับ แม่แต่เห็นปืนสีทองแบบนี้แล้วผมนึกถึงไอ เอส เอฟ เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ M โฟร์ ทอง freefire ใช้งานจริงในร่างตัวไก่เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ลงแรงแดงด้วยนะวันนี้ จริงๆ ถ้าเกิดเราเล่นตัวไก่และใส่ท่าไอ้เทพเดินเหยียบฟ้ามามันจะเป็นยังไงครับเนี่ย มันน่าจะเป็นไก่ห่อเหินเดินอากาศนะ เออ แต่ไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นเขารู้ อ่า วันนี้เราปลอมตัวให้มันเข้ากับหัวข้อ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เนียนที่สุด อุ้ย ลงมาปุ๊บเจอปั๊บเลยอะไรครับเนี่ย แต่จริงๆ ตั้งใจจะลงมาหาปืนเวลสามนะครับ ที่โรงงานมันจะซ่อนอยู่ใต้แท่งน้ำแข็งเนี่ย เดี๋ยวลองเจาะก่อน อ่า ไม่มี แล้วก็เจาะไปเรื่อยๆนะ ใต้น้ำแข็งมีของดีนะครับ
Okay.
ไม่รู้มาได้ยังไงเหมือนกันนี่ ยิงไปเรื่อยๆ อ่า ของดีหมดเลยเนี่ย เห็นป่ะ หมวกสามเกาะสามนะครับ แต่ทำไมไม่มีปืนที่เราจะเล่น รู้สึกว่ามันจะมีทุกอย่าง ยกเว้นอย่างที่เราต้องการนะครับ วันนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร วิ่งเก็บเหรียญแทนละกัน มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท แล้วก็วิ่งไปที่ตู้เจบอกเจว่า เจ๊เจ ชิปอันหนึ่งอ่า ดีนะเจ๊มีชิปขาย ถ้าเจ๊ไม่มีชิปขายเนี่ยแปลว่าชิปหายเลยนะ <laughs> ชิปไม่อยู่ไง เออ ชิปเลยหายนะครับ อ่า อย่าอ่านติดกันนะ โอเค ได้ปืนเวลสองมานะครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออัพขึ้นเวลสาม ช่วงต้นเกมยังเป็นไก่น้อย เราก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อน เออ นี่เดี๋ยวผมให้ดู skin แบบชัดๆ จริงๆ skin เนี้ยผมโคตรชอบมากเลยนะ M4 เคลือบทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ทองร้านแม่ตั๊กนะ <laughs> อันนี้ทอง freefire นะครับ อ่า ส่วนการแต่งกายเราก็ประมาณนี้เลย คือใครเห็นก็ว่าไก่อ่ะ เออ แต่ว่าเป็นไก่ยุคเก่านะครับ อ่า ส่วนท่านี่มีท่าเดียวท่าหัวเราะ เดี๋ยวยิงใครหมดตี้ได้นี่ผม อ่า กดหัวเราะรัวๆเลยนะครับ อ่า ไก่ตึงนะวันนี้ วิ่งไม่ดีมีจิกขาขาดอะบอกเลย เดี๋ยวเราไปหาเหรียญที่อื่นกันดีกว่านะครับ อ่า เหรียญไม่ค่อยจะพอนะ วิ่งตั้งนานปืนเพิ่งเวลสอง เดี๋ยวไปหาเหรียญที่หอนาฬิกือหน่อย ได้ข่าวคนทำเหรียญตกเยอะ แล้วใครเขาแว้นรถครับเนี่ย เห็นสีเหลืองมาแต่ไกล ขอทักทายหน่อย อืม ไปหนึ่ง อ่ะ ยังไง ชุบเพื่อนเปล่า แถมปืนไฟให้ อืม เผานะ อ่ะ ยังไง อ่ะ ไม่ชุบแล้วเหรอ อืม วงแตกไปดิ อืม ยัง ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ อืม ล้ม <laughs> เดี๋ยวหยอดให้ด้วย เอ หนึ่งสองสี่ อ่ะ รู้จักไหม อืม หัวแตก อ่า ยังไง ยังไง ชุบเพื่อนเร็ว เดี๋ยวเพื่อนตายนะ เอ้า ไม่ชุบแล้วเหรอ เฮ้ย เอ้า วิ่งมาอย่างนี้ หมดตี้ดิครับ นอนนอนเห็นผมไก่อ่ะ แต่ปืนข้างในผมโคตรเทพนะ <laughs> M4 เวลเจ็ดนะครับ หมดไปหลายพันต้องใช้ให้คุ้มนิดนึง อุ้ย มีชิปอัปเกรดด้วยจัดมา ว่าจะฟาร์มเหรียญไปซื้อที่ตู้เจ กลายเป็นมาปล้นแก๊งนี้ได้ซะงั้น ไปกันต่อนะครับ ออกเดินทางตามหาพระถังซัมจั๋ง คือเห็นผมแต่งตัวไก่แบบนี้บอกเลยว่าอย่าใส่ไม่ยั้งนะ ไม่งั้นส่วนนะครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ไก่ธรรมดานะ เป็นไก่ เค เอฟ ซี พูดแล้วหิวเลย เออ เค เอฟ ซี นี่เป็นอาหารที่กินได้บ่อยนะครับ ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ แต่อย่าบ่อยเกินไปนะ แล้วใครมาวิ่ง อะไรครับเนี่ย เอาล่วงไปหนึ่ง เฮ้ย ไอวอลเลยจ้า เดี๋ยวไก่จัดปืนไฟให้นะพี่ อืม วิ่ง วิ่ง เอ วิ่ง เอาดิ เอาดิ มีความสามารถนะ เจาะไอวอลแรงนะ และไอตัวนี้ฟื้นยัง เดี๋ยวเริ่มระแวง ขออนุญาตซ้ำก่อน เอาละทีนี้ก็เหลือไอตัวซ้าย ไอตัวซ้ายนี่วิ่งไกลเพื่อนมาก เฮ้ย ใช้ประตูวาร์ปหรอ โอ้โกงอ่ะ เล่นอุปกรณ์ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า สวนหนอลวงซา แฟนนันทิดา อุ้ย ชื่ออย่างเท่ แล้วนันทิดาไปไหนอะ <laughs> นันทิดาตายข้างบนเมื่อกี้หรือเปล่า อันนี้เป็นแฟนเขา อ่า น่าจะใช่นะครับ มากันสองคน ผมกำลังงงอยู่ว่านอนเขาพยายามจะวิ่งไปไหน อ๋อ จะวิ่งไปชุบใช่ไหม ในหอมันมีตู้ อาจจะใช่นะครับ
Okay.
แล้วใครเนี่ย เอาล่วง แกเป็นใครมาดักอะไรขอบวง เพื่อนนันทิดาหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม อุ๊ย ขับรถด้วย ขับรถ ขับรถหรอ ขับรถหนีหรือขับรถชาร์จ ทางนี้ อืม ไปสอง อืม ไปสาม อืม ไปสี่ จะชาร์จพี่เหรอน้อง โอ้โห น้องนี่ใจร้ายจัง พี่ไก่ยิงตั้งนานจะมาชาร์จได้ไง โอ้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  อันนี้ไม่ใช่แล้ว ตัวนี้ไม่ได้รับเชิญแล้ว ตกสำรวจ โผล่มาไงเดี๋ยวก่อน โอ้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  หัวแตกไปน้องแก้ม ตรงนี้ทำไมคนมันเยอะจัง แสดงว่าเมื่อกี้เขาชาร์จกันอยู่บนป้อมใช่ไหม แล้วผมมาพอดีไง เออ เลยยิงหมดเลยไม่สนตีใคร เจอน้องไก่เก็บหมดอ่ะ เออ เห็นชุดนี้อย่าประมาทนะครับ เสียดายไม่ใช่ปืนเวลแปด ถ้าเป็นเวลแปดเนี่ย เวลายิงมันจะมีท่าจบด้วยนะ อย่างเช่นปืนแมงป่องที่เราเล่นไปตอนแรกนะครับ และเสียงใครแว้น ฮั่นแน่ โคโน่เหรอ กลางทุ่งแบบนี้บอกเลย จังหวะนี้รอดยากนะครับ อูแบะ คนรู้สึกว่ามารวมตรงนี้กันเยอะจริงนะเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจมาลายนี้เลยนะครับ เออ ลืมหัวเราะ โอ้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 ยโอ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ พี่ก็โหดเกิน โอ้ ขอแอคหน่อยก็ไม่ได้ อุตส่าห์ใส่มาท่าเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เห็นตัวคนไหนเนี่ย เฮ้ย ออมด้วย ไอคนนี้เอาจริงนะ เห็นผมชุดไก่ ยิงใส่ใหญ่เลยนะครับ เอาไงครับพี่ วงบีบด้วย และพี่วิ่งมาอย่างนี้ ล่วงดิครับชื่อแก้ม มากี่คนเนี่ย ผมเริ่มระแวงแล้ว คือพอเจอคนที่เขาโถมจริงๆเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะครับ บางคนเขาแบบว่าฮึกเหิมไง เห็นชุดไก่ วิ่งใส่ใหญ่เลย ข้างบนมีนะ วาร์ปดีไหม ไม่ได้ ไปหนึ่ง เหลืออีกคน ไอตัวนี้เหนียว ถ้าเกิดผมวาร์ปตรงนี้จะถึงไหมเนี่ย โห มันไม่ถึงเสาอ่ะ ถ้าวาร์ปมันก็ไปลงกลางทุ่ง ถ้าตรงนี้อ่ะ อ้อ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  พี่ก็เอาสุดทุกทางเลยเดี๋ยวดี ขอเร่งแป๊บนึง วงบีบแล้วด้วย มันต้องไปแหละจังหวะนี้ อยู่ทำไมล่ะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ้อมก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นน่ะกี่คน ถ้าเกิดเขาอยู่เป็นตี้นี่ไง มาจริงด้วย ปล่อยผมไปเถอะครับ ผมก็แค่ไก่ตัวน้อยๆ อุ้ยข้างบนก็มี ต้นเกมไม่ตึง แต่ท้ายเกมเอาจัด ไปไหนละ น่าจะอยู่หลังรถเนี่ยแหละ กลางวงด้วยไงประเด็น ลาก่อยนะ โดเลจ่อย ยืนยังไงเนี่ยให้ตะตุ่มโผล่ ยืนไม่มิดนะ เท้าโผล่เรา แม่แอบหลังรถมันต้องระวังนะครับ มันมีช่องอยู่
Okay.
เอาละเจ็ดคนครับ ผมว่าส่วนใหญ่อะน่าจะอยู่ข้างล่าง อุ้ยแล้ววงบีบไปนู่นด้วย ดูดของแป๊บ ขอไก่น้อย ฟาร์มหน่อยนะครับพี่ พี่เขาเล่นกอซ่านะ ยิงอย่างเจ็บ เอาละทีนี้ได้เวลาไล่เก็บ เฮ้ย ไปหนึ่ง ไม่ให้ชุบ เฮ้ย เอาเลยอ๋อ ก็มาดิครับ เห็นผมไก่ติ๋ม จะทิ่มผมเฉย ตรงเข้ามาชาร์จซะงั้น เฮ้ย มาไงเนี่ยพ่อหนุ่ม ย่องมาอย่างงี้เลยเหรอ แม่มันชักจะประมาทกันเกินไปละ รู้สึกว่าชุดนี้จะล่อซื้อได้หลายคนนะเนี่ย
Okay.
อืม หัวลั่นนั้นน่ะ เผาซ้ำให้ด้วย เฮ้ย หัวแตก สองคนนี่หว่า เผาซ้า อุ้ย ตึงหงอ หึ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 เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งแจม เดี๋ยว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 ครับพี่ อ้าว โดนแจม จะดีใจหรือจะเสียใจดีเนี่ย ต้องขอบคุณไหมเขาช่วยเรา หรือเขาแย่งเรา เล่นปืนอะไรเนี่ยเพื่อน หยอดใหญ่เลยนะ เห็นชุดไก่แล้วเอาใหญ่เลยใช่ไหม อ่า เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวรู้เลยไก่ เค เอฟ ซี เป็นไง เดี๋ยวเจอพลังผู้พันซันเดอร์ หยอดระเบิดให้หนึ่งต่อม เอาดิ ละลายนะ เอาดิ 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 เอ็ม โฟร์ ทองอะรู้จักเปล่า โอ้โห เป็น เอ็ม โฟร์ ทองที่ยิงโคตรมัน มันจริงไรจริงนะครับ แม่ยิงไม่พักเลย คือ skin มาดูก่ำจริงนะ เวลาถือก็ไม่มีแสงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ แต่ว่าความสามารถข้างในเนี่ย เวลเจ็ดล้วนๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหัวข้อแต่งตัวไก่แต่ใส่ปืนเทพ ถ้าคลิปหน้าคุณผู้ชมอยากดูแต่งปืนหมก skin ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอให้บอกมาสอง skin นะ ข้างนอกใส่ skin อะไร ข้างในใส่ skin อะไร ถ้าอันไหนขอเข้ามาเยอะเดี๋ยวจัดให้ดูแน่นอนนะครับ